The Truth เจาะลึกจริง
มาส่องกระเป๋ารัฐกันค่ะ เตรียมสู้โควิดระลอกใหม่งบ 6 แสนล้านบาท พร้อมทุ่มเยียวยากระตุ้นผู้บริโภค กระจายวัคซีนอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับโควิดค่ะ ก็กลับมาเขย่าขวัญคนไทยอีกแล้วสำหรับวิกฤตการณ์ระบาดระลอก 3 เป็นสายพันธุ์จากเมืองผู้ดีค่ะ ที่มีการแพร่ระบาดผ่านทางผับดังนะคะ ย่านทองหล่อที่หลายฝ่ายค่ะ ก็มองว่าสาหัสทางด้านของรัฐมนตรีนักการเมืองแล้วก็คนเด่นคนดังก็ต่างติดเชื้อกันระนาวค่ะ ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ก็ยังต้องเอามือกุมขมับเลยนะคะ และก็บอกว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด และก็จะไม่มีการล็อกดาวน์ทั่วประเทศเหมือนกับสงกรานต์ปีที่แล้วค่ะ แต่ให้มีการเตรียมโรงพยาบาลสนามเอาไว้รองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน และก็ให้ทุกจังหวัดค่ะ พิจารณาสภาพความเป็นจริงในพื้นที่ ทางด้านของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด จากศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบค ค่ะ ก็ได้มีการยกระดับมาตรการปิดสถานบันเทิง 41 จังหวัดเป็นระยะเวลา 14 วันค่ะ ขณะที่บางจังหวัดนะคะ ก็ได้มีการออกประกาศให้ผู้ที่มาจากจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยง 5 จังหวัด ต้องมีการกักตัวค่ะ ตามมาตรการควบคุมโรคโควิด-19 นอกจากมาตรการในการควบคุมการระบาดของโควิด-19 ที่ป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยเพิ่มจำนวนมากขึ้น จนเกินความสามารถของทางสาธารณสุขค่ะ ก็ยังมีมาตรการทางเศรษฐกิจที่ภาครัฐค่ะกำลังจะออกมาในช่วงต่อจากนี้ ก็มีความสำคัญเช่นกันในการประคอง และก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ขยายตัว และช่วยให้กับผู้ประกอบการภาคธุรกิจค่ะ พอที่จะได้ประโยชน์จากชุดมาตรการที่จะทยอยออกมาในช่วงเดือนพฤษภาคม จนไปถึงสิ้นปลายปี 2564 นี้ค่ะ และที่สำคัญใครๆก็ห่วงว่าเงินช่วยเหลือในตอนนี้มีหรือไม่ เมื่อมาดูงบนะคะก้อนแรกค่ะจากพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาท ที่ออกมาเพื่อใช้เยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูการระบาดของโควิด-19 ตั้งแต่รอบแรกนั้นนะคะ ปัจจุบันก็ใช้ไปแล้วค่ะประมาณ 51,844 ล้านบาท ก็ยังคงเหลือเม็ดเงินนะคะที่สามารถใช้อีกได้ประมาณ 498,156 ล้านบาทค่ะ ส่วนงบก้อนที่2นะคะก็จะเป็นงบกลางฉุกเฉินค่ะแล้วก็เป็นงบจำเป็นเร่งด่วน ซึ่งงบส่วนนี้นะคะอยู่ในอำนาจการอนุมัติของนายกรัฐมนตรีค่ะ มีวงเงิน 1.4 แสนล้านบาท โดยงบกลางในส่วนนี้นะคะก็มาจากงบกลางปกติ 9.9 หมื่นล้านบาทค่ะและงบกลางค่ะที่กันออกมาสำหรับโควิด -19 อีก 40,000 ล้านบาทซึ่งที่ผ่านมานะคะก็มีการใช้ไปแล้วราว 1,000 ล้านบาทเท่านั้นโดยสรุปแล้วนะคะเมื่อมีการรวมงบทั้ง2ก้อนเข้าด้วยกันเท่ากับว่ารัฐบาลค่ะยังมีกระสุนเหลือสำหรับการเยียวยาและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจจากพิษโควิด -19 ในรอบใหม่นี้ราว 6 แสนล้านบาททั้งนี้ค่ะก็มาประมวลชุดมาตรการเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูผลกระทบจากโควิด -19 ที่รัฐบาลค่ะได้เตรียมไว้ทั้งก่อนหน้านี้แล้วก็จะมีการเตรียมใช้หลังจากจบระยะเวลาก็คือสิ้นเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ สำหรับมาตรการกระตุ้นนะคะและส่งเสริมการใช้จ่ายก็จะประกอบไปด้วยโครงการคนละครึ่งเฟส 3 วงเงิน 50,000 ล้านบาทค่ะโดยเงื่อนไขของโครงการนะคะก็จะเหมือนกับโครงการในเฟสที่ 1 และก็ 2 ค่ะโดยเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เพื่อใช้จ่ายโดยรัฐบาลค่ะจะสนับสนุนเงินให้วันละไม่เกิน 150 บาทซึ่งที่ผ่านมาค่ะโครงการคนละครึ่งก็มีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกว่า 1.5 ล้านร้านค้าและมีผู้ใช้สิทธิ์นะคะจำนวน 14,793,502 คนค่ะมีเงินหมุนเวียนนะคะในระบบเศรษฐกิจแล้วมากกว่า 1 แสนล้านบาททั้งนี้ก็จะมีการขยายสิทธิ์เพิ่มนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดแล้วก็เสนอคณะกรรมการการกรองเงินกู้ที่มีเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นประธานค่ะและก็เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเร็วๆนี้ สำหรับโครงการส่งเสริมให้คนที่มีเงินออมเอาเงินออกมาใช้จ่ายมาตรการนี้ค่ะเป็นแนวคิดของสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะที่เปิดเผยว่าในปีที่ผ่านมาคนไทยในกลุ่มที่มีรายได้สูงมีเงินออมมากขึ้นจากเดิมปี 2562 ระดับการออมนะคะโดยภาพรวมค่ะ 3% แต่ปีพ.ศ. 2563 สูงขึ้นเป็น 11% รัฐบาลค่ะก็ให้กระทรวงการคลังคิดมาตรการที่จะจูงใจให้คนกลุ่มนี้นะคะเอาเงินออมออกมาใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นและมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศก็ประกอบไปด้วยค่ะโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 โดยโครงการนี้ค่ะใช้วงเงินที่เหลือจากโครงการเดิม 5,700 ล้านบาทขยายสิทธิ์ให้กับผู้เดินทางท่องเที่ยวในประเทศอีก 2 ล้านสิทธิ์ค่ะรวมกับเดิมค่ะที่มีการอนุมัติในระยะที่ 1 และที่ 2 ไปแล้วกว่า 6 ล้านสิทธิ์ทั้งนี้ค่ะก็จะมีการปรับปรุงเงื่อนไขโครงการเราเที่ยวด้วยกันบางส่วนให้เหมาะสมและก็ป้องกันการทุจริตในโครงการนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการปรับปรุงเงื่อนไขของการให้ e-voucher จากเดิมให้ 40% ของการจ่ายในวันธรรมดา 900 บาท และวันหยุด 600 บาท เหลือเป็นวันละ 600 บาทเท่ากันทั้งวันหยุดและก็วันธรรมดาค่ะ โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนพฤษภาคมนี้ และก็ยังมีโครงการทัวร์เที่ยวไทย โครงการนี้ค่ะครม.เห็นชอบวงเงินจากเงินกู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจ วงเงิน 5,000 ล้านบาท โดยจะอนุมัติให้สิทธิ์กับผู้ที่ซื้อทัวร์ 3 วัน 2 คืน โดยเป็นทัวร์โปรแกรมค่ะที่ลงไว้กับเว็บไซต์ของทางททท.โดยโปรแกรมก็จะมีการอนุมัติและตรวจสอบ รัฐบาลค่ะจะช่วยอุดหนุนสูงสุดไม่เกิน 40% หรือ 5,000 บาทต่อราย ราคาทัวร์นะคะสูงสุดไม่เกิน 12,500 บาทต่อโปรแกรมทัวร์ค่ะ ซึ่งก็ต้องเป็นโปรแกรมทัวร์ที่เดินทางในวันธรรมดาเท่านั้น และในการชำระเงินค่ะก็ต้องผ่านโปรแกรมแอปเป๋าตัง ส่วนบริษัททัวร์ค่ะก็ต้องมีการโหลดแอปถุงเงินเพื่อรับเงินเพื่อเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยสำหรับมาตรการค่ะในการช่วยเหลือข้าราชการผู้มีรายได้น้อย โครงการนี้ค่ะเป็นแนวคิดที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงการคลังค่ะไปหามาตรการในการดูแลข้าราชการที่มีรายได้น้อย ซึ่งนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะก็เคยแจ้งว่าจะมีโครงการเราผูกพันออกมา แต่ท้ายที่สุดแล้วอาจจะออกมาเป็นในรูปแบบของการช่วยเหลือค่าครองชีพ ซึ่งก็ต้องรอติดตามในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งต่อไปค่ะ มาตรการการกระตุ้นการลงทุนและก็การจ้างงานในท้องถิ่นนะคะ โดยโครงการนี้ก็มีวงเงินอยู่ที่ 4.5 หมื่นล้านบาทค่ะ โดยใช้เงินกู้นะคะตามพรก. 1 ล้านล้านบาท ซึ่งก็เป็นโครงการที่อนุมัติให้กับจังหวัด และก็กลุ่มจังหวัดต่างๆ จะทำโครงการสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็โครงการลงทุนขนาดเล็กในท้องถิ่น ซึ่งเงินจำนวนนี้ค่ะ จะช่วยให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในท้องถิ่น ช่วยเศรษฐกิจฐานรากได้อีกส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นรายได้ให้แก่ครัวเรือนนอกเหนือจากการเยียวยาสำหรับชุดมาตรการที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ รัฐบาลค่ะก็จะทยอยออกมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 เพื่อพยุงเศรษฐกิจในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ ซึ่งต้องอาศัยการบริโภค การท่องเที่ยว แล้วก็การส่งออก รวมทั้งการลงทุนและก็การเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐเป็นหลักค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปีนี้ จะเห็นว่ามีทั้งการแจกเพื่อเยียวยา และก็มีทั้งการสร้างรายได้ และกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายทุกระดับ เพราะสถานการณ์โควิด -19 ระบาดระลอกใหม่นะคะ จะส่งผลกระทบไม่ใช่เฉพาะแค่ประเทศไทยค่ะ แต่เกิดขึ้นทั่วโลก สะท้อนว่าไวรัสโควิด -19 นะคะ ยังจะคงอยู่ในโลกแล้วก็ไม่จากเราไปง่ายๆ แต่ประเทศไทยค่ะ ก็จะต้องรับมือ แม้ว่าจะมีวัคซีนก็ยังประมาทไม่ได้ คนไทยนะคะจะต้องมีการดูแลตัวเองค่ะ สวมหน้ากากนะคะ แล้วก็พกเจลล้างมือค่ะ พร้อมทั้งเว้นระยะห่าง แล้วก็เตรียมฉีดวัคซีน ซึ่งก็ต้องมาร่วมมือร่วมใจกันที่จะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ